ทีนี้ไปดูเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์กันบ้างนะครับ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พัฒนาหลักสูตรภาษาอาหรับระยะสั้น เสริมทักษะวิชาชีพพยาบาล เปิดสอนเดือนสิงหาคมนี้ และจะเตรียม เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ขานรับการขับเคลื่อนแผนงาน Medical Hub ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พัฒนาหลักสูตรระยะสั้นภาษาอาหรับ เสริมทักษะวิชาชีพพยาบาล ให้กับนักศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล และหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ซึ่งจะเปิดสอนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริพันธ์ สิริพันธ์ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ได้เปิดเผยถึงความร่วมมือการพัฒนาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล และหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ระหว่างคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ กับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เพื่อขับเคลื่อนการเรียนรู้วิชาชีพด้านสาธารณสุข ภาษาและเทคนิคการแพทย์
โดยก่อนหน้านี้ค่ะทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้รับการประสานงานจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ต้องการให้เตรียมความพร้อมนักศึกษาจบใหม่ให้บริบาลคนไข้จากตะวันออกกลางมาทำงานที่โรงพยาบาลซึ่งนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องบอกว่ามีทักษะด้านการเขียนและอ่านด้านภาษาอาหรับอยู่แล้วจึงอยากให้คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พัฒนาและเสริมหลักสูตรภาษาอาหรับสำหรับวิชาชีพพยาบาลการดูแลผู้ป่วยและศัพท์ทางเทคนิคต่างๆขณะเดียวกันทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ให้ความสนใจที่จะเตรียมให้ทุนการศึกษาสำหรับหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลและหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตปีที่ หนึ่งถึงสี่ เพื่อเตรียมพร้อมทำงานที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และให้การบริบาลคนไข้ตะวันออกกลางค่ะส่วนวันที่ สิบห้า สิงหาคมทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะร่วมหารือและร่าง เอ็ม โอ ยู ร่วมกันผลักดันยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติรองรับผู้ที่ต้องการมาใช้บริการด้านการแพทย์จากประเทศตะวันออกกลางค่ะ
นอกจากนี้ยังถือเป็นโอกาสดีที่ทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จะส่งนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่ร่วมแลกเปลี่ยนทักษะวิชาชีพ ฝึกงานที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในช่วงเดือนมกราคม เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่จะจบใหม่มีงานทำถือเป็นการดำเนินงานร่วมกันในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์อย่างครบวงจร
แนวคิดว่าเราจะเสริมหลัก ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะประเทศไทยนะคะก็ได้นะคะ ฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะกับประเทศซาอุดิอาระเบียหรือว่าประเทศทางตะวันออกกลางอื่นๆนะคะซึ่งการได้กลับมาฟื้นฟูประเทศนี่ก็เป็นข่าวดีของประเทศไทยนะคะทำให้นะคะ ทางสถาบันการศึกษาทางการพยาบาลนะคะได้สร้างโอกาสให้กับนักศึกษาของเรานะคะเนื่องจากนักศึกษาของเราเนี่ยนะคะเราเน้นอยู่แล้วนะคะว่าสามารถที่จะดูแลผู้รับบริการท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะนี่เป็นวิสัยทัศน์นะคะเป็นปรัชญาทางการศึกษาเป็นอัตลักษณ์และก็เอกลักษณ์ของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นจุดยืนที่แน่นอนเนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะให้นักศึกษาของเรานะคะสามารถที่จะดูแลนะคะผู้รับบริการชนชาติอื่นๆนะคะโดยเฉพาะเมื่อเรามีการเปิดประเทศกับประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ
ภาษาอาหรับนะคะก็คือเป็น ภาษาที่สามารถสร้างโอกาสให้หนูได้ประกอบวิชาชีพได้มากขึ้นค่ะเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้หนูเนี่ยสามารถไปต่างประเทศแล้วก็ แล้วมันก็ยังเปิดโอกาสในเรื่องของการ ทำประกอบพิธีทางศาสนาได้ง่ายมากขึ้นค่ะจากการที่เราสามารถเนี่ยพูดภาษาอาหรับได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไปเรียนรู้ในต่างประเทศหรือแม้แต่ในประเทศไทยเองก็ก็ยังมีบางโรงพยาบาลที่เปิดโอกาสให้กับคนที่สามารถพูดภาษาอาหรับได้ค่ะอีกสิ่งหนึ่งนะคะก็คือมันจะมีจุดเด่นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราค่ะก็คือจะเป็นคนที่ สามารถจะมีพื้นฐานภาษาอาหรับอยู่ในตัวของเราตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราละหมาดดูอาหรือตั้งแต่เราเรียนกีฬาตีมาตั้งแต่เด็กอะค่ะนั่นก็คือเป็นการฝึกฝนภาษาอาหรับแล้วก็เป็นจุดเด่นของนักศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ